สำหรับ การร่วมทำบุญนะครับ ไก่นะครับ เอาจังซี่ เอาจังซี่ เพื่อพี่น้องเฮามีเหลือ มีอยากคนอยากร่วมบุญนะครับ ให้เดี๋ยวไก่จะไปลงที่หน้าเฟซของไก่เลยนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพรุ่งนี้นะครับ ไก่จะเปิดรับบริจาคเพียงวันเดียวนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เพราะวันจันทร์ไก่จะไปซื้อของครับ วันเดียวก็ครับ ได้หน่อยได้หลายบ่ว่ากันนะครับ ไก่จะไปบอกที่หน้าเฟซตัวเองนะครับ โอเค โอเคครับ อ้าว เอฟซี เข้าไปไหนหมดเนี่ย มี 130 คนนี่บ่ครับ 130 ก็ถือ 130 นี่เนาะครับเนาะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นบุญกฐินนะครับ ทอดกฐินนะครับ นี่นะครับ ที่วัดหลวงลุงนี่ครับ ไก่ได้วันที่แล้วนะครับ เป็นเชิญนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ โอเคนะครับ สำหรับบุญกฐินนี่จะอยู่ที่วันที่ 23 ตุลาคมนะครับ โอเคนะครับ เขามีโอกาสหลายงวด โอเคนะครับ มีโอกาสหลายงวด มีโอกาสหนึ่งงวด สองงวด สามงวด สามงวดนะครับ <laughs> มา เรื่องทำบุญไก่ก็เต็มที่นะครับ เป็นคนชอบทำบุญครับ เต็มร้อยนะครับ มาครับ เมื่อคืนน่ะ ไผหมานเนี่ยเนาะ ตำไทยนะครับ ตำไทยนะครับ ตำไทยงวดประจำวันที่นะครับ 16 กันยายนนะครับ วิ่งบนไก่ให้เด่น 7 นะครับ เด่น 7 เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ให้เด่น 7 นะครับ ให้เด่น 7 ไปซื่อนี่อั้นไว้พี่น้อง เด่น 7 นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองนะครับ ก็ให้รอง 1 นะครับ เลข 1 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเนี้ย เด่น 7 รอง 1 นะครับ พี่กัญญนัท ไพบึงนะครับ อยากร่วมทำบุญด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวไก่จะไปลงที่หน้าเฟซนะครับ ไก่จะไปลงที่หน้าเฟซนะครับเด้อ ส่วนวิ่งบนนะครับ ก็จะมีเด่น 7 นะครับ ไก่เน้นให้ที่เลข 7 นะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ ปี 65 นะครับนะ ส่วนตัวรองก็จะให้รอง 1 นะครับ รอง 1 ส่วนวิ่งล่างก็จะให้เป็นวิ่งล่าง 4 นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ใครที่เจอตัวเลขก่อนนะครับ ถือกระซ่างนะครับ ถือว่าดวงของคนเฮานี่มันบ่เข้าไผออกไผนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ตั้งแต่ผมได้กำไลตติยามาเนี่ย ผมซื้อไปจั่งใดก็ถืกพี่น้อง ส่วนสองตัวนะครับ สามตัวนะครับ ขอประทานอภัยนะครับ พูดผิดนะครับ ส่วนสามตัวก็จะมีนะครับ นี่ 714 714 นะครับ สามตัวนี้ฟันธงนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ซุปเปอร์ชาร์ปให้นะครับ ซุปเปอร์ชาร์ป สำหรับหวยน้องอัดก็ชนกับอีพอนะครับ ชนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชนหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวหรือสองตัว ส่วนตัวต่อไปนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น 85 นะครับ นี่คือชุดกันนะครับ ไก่ให้นะครับ เป็น 85 นะครับ 85 75 นะครับ 85 75 นะครับ คันมาลงช้านะครับ คันมาลงช้าก็ย้านเอฟซีเฮาหาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันนะครับ บ่ได้นะครับ คือจั่งหวยน้องอัดเมื่อกี้นะครับ ไปเข้านะครับ ไปเข้าสามตัวหน้านะครับ 725 นะครับ ไปเข้าสามตัวหน้านะครับ สามตัวหน้าของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปโดนนะครับ เข้าตรงๆ เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น 74 นะครับ นี่นะครับ ชาบไห้ ไก่ชาบไห้กันนะครับเด้อ ไก่ชาบ 74 ให้นะครับ แล้วก็ 14 นี่ก็ชาบให้นะครับ ชาบ 14 ตัวต่อไปนะครับ นี่คือตัวชุดรองนะครับ ชุดรอง ชุดล่าง ชุดล่าง 4 ก็จะมี 74 14 64 นี่ 64 นะครับ ส่วน 74 จะเป็นตัวชาร์ปบนกับชาร์ปล่าง จับให้เป็นตัวชุดเด่น ไก่ชาร์ปให้นะครับ โอเคครับพี่หนูนาเดี๋ยวไก่แอด เพิ่มเพื่อนไปนะครับแอดไปนะครับเดี๋ยวเฟซส่วนตัวแอดไปนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น84นะครับเนี่ย ชุดล่างนะครับ ชุดล่างเป็น84นะครับ แล้วก็16นะครับเนี่ย16นี่ไก่ก็ชาร์ปให้นะครับ ชาร์ป16นะครับ ตัวที่เป็นปากกาสีเขียวที่ไก่ ขีดให้เนี่ย จะให้เป็นชุดตัวเด่นนะครับ ชุดเล่น ชุดที่คนที่งบน้อยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาจังซี่นะครับเฮาก็ไปซื้อปึ๊บเนี่ย เด็กไทยนะครับ แล้วเฮาบ่ต้องไปหวังรางวัลที่หนึ่งหรอกครับพี่น้องเนี่ย เอา2ตัวให้มันถือก่อนเนี่ย <laughs> เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยคือชุด เน้นนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็เป็น18นะครับ